The destination. The destination.
ที่นี่คือบ้านไร่สายป่านนะคะ
บ้านไร่สายป่าน
ใช่ค่ะ และนี่คือหมอหมูนะคะ
ค่ะสวัสดี
อ่า
เป็นเจ้าของ
ค่
สวัสดีค่
ไร่
ะ
ะ จุดเริ่มต้นที่มาทำเป็นโฮมสเตย์เขาเรียกว่าเป็นที่พักอย่างนี้ใช่ไหมคะทำไมอะคะ
อ๋อทีแรก ทีแรกเราปลูกบ้าน เราอยากได้บ้านไม้ แล้วก็ชวนเพื่อนฝูงมาอยู่มานอนกัน แล้วทีเนี้ยกลัวว่าเพื่อนฝูงหรือญาติจะไม่สะดวก
อืม
เราก็เลยอยากให้ ให้เขาได้เพียงมีที่พัก ทีนี้ญาติก็ไม่ได้มาทุกวัน
อืม
เหมือนทำเพื่ออยากได้เพื่อนด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่พักของชุมชน เผื่อว่าเขาไม่มีที่พักที่ไหน
อืม
แต่เราทำลักษณะกึ่ง
อืม
กึ่งไม่เชิงธุรกิจเท่าไหร่
ค่ะ
เหมือนได้เพื่อนมา
อือหือ
รับแล้วให้เขามีความสุขกลับไป
อือหือ
ค่ะ ต้องการแค่นั้น
และแบบนี้มีทั้งหมดกี่หลังที่พักมีกี่ห้องล่ะคะ
เอ่อทั้งหมดตอนนี้คะ เยอะมากเลยค่ะ หนึ่งหลังถ้วน
หนึ่งหลังด้วย
<laughs> หนึ่งหลังถ้วนค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเนยให้หมอหมูพาไปชมข้างในดีกว่าค่ะอันนี้นี่เป็นไม้ทั้งหลังเลยเหรอคะพี่หมู
คนบ้านเรา ใช่ค่ะ ไม้ที่ส่วนใหญ่อะปลูกเอง ปลูกขึ้นเอง รู้สึกว่าใกล้ชิดธรรมชาติจริงๆไม้ก็ธรรมชาติ
อือหือ
เราไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งอะไรเลย
ค่ะแล้ว location ที่อยู่ก็ธรรมชาติมากเลยค่ะ
ก็ธรรมชาติ
<laughs> รอบๆนี่เป็นต้นไม้หมดเลย
ใช่ค่ะ ก็มีจักจั่นให้ร้องเพลงให้ฟังตลอด
ค่ะ อืม
ค่ะ เป็นไงคะ
โอ้โอเคเลยค่ะให้อารมณ์แบบว่าอยู่ที่บ้าน
ค่ะบรรยากาศบ้านๆเนาะ
ใช่ไหม
ที่นี่มาก็
ค่ะ
ก็อยากต้อนรับให้ดีที่สุด ไม่ฟิกอะไรเลย
<laughs> อย่างนี้ราคาห้องพัก standard ปกติเท่าไหร่นะคะ
อ่า ค่า standard ในวันปกติอะนะคะ แปดร้อย
ค่ะ อือฮึแปดร้อยก็คือได้สองท่านใช่ไหมคะ
ค่ะสองท่าน แล้วก็ถ้าเหมาเป็นหลังก็ลดให้เหลือพันห้าร้อยบาท
ค่ะ อื
ค่ะ
มแล้วในนี้มีห้องน้ำในตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีห้องน้ำในตัว
เดี๋ยวขอเข้าไปชมหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อเชิญเลยค่ะ ตามสบายเลยค่ะ
อ่าตรงนี้เหมือนเป็นพื้นที่ยังไงคะทำไมมันกว้างเลยไม่น่าจะใช่ห้องแต่งตัวไหมคะ
ค่ะ ก็เผื่อมีสัมภาระ
อืม
มาเวลานอนก็จะได้ไม่ไปอึดอัดหรือเผื่อบางคนอยากจะพาเพื่อนมากันเยอะๆ
ค่ะ
มาคุยกันนอนคุยกัน ของก็ไว้ตรงนี้ เราตรงนั้นจะปูให้เต็มเลย
อ่า
แล้วก็นอนคิดเป็นรายท่านไป
เดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในห้องน้ำหน่อย
ค่ะ อ๋อเชิญเลยค่ะ เชิญตามสบายเลยค่ะ
อ่าพื้นที่กว้างมากเลยค่ะในสามารถนอนอยู่ในนี้ได้ค่ะคุณผู้ชม
<laughs>
โอ
ค่ะ เชิญเลย้ค่ะเชิญอีกห้องหนึ่ง
ขอบคุณค่ะอันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งก็จะได้วิวอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ ใช่ใช่ เผื่อ เผื่อว่าอยากชมธรรมชาติฝั่งนู้น อ่ะ อีกคืนนึงไม่อยากอยู่แล้วตรงนั้นน่ะเบื่อ ก็ย้ายมาห้องนี้ได้ค่ะ
อืมแต่ราคาก็คือเท่ากันใช่ไหมคะเหมือนกันเลย
เท่ากันค่ะเท่ากันเลยค่ะ
หลังจากที่เราชมที่พักน่ารักน่ารักไปแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือสวนแคคตัสนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขามีจำหน่ายด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าของนะคะก็อยู่ข้างๆเนยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องสายป่าน โอ้โห เข้ามาด้านในแล้วสดชื่นมากๆ คือเขียวมาก แล้วก็แบบดูชื่นใจอะค่ะ จุดเริ่มต้นทำไมหนูถึงมาเริ่มปลูกแล้วก็ขายน้องแคคตัสค่ะ
คือตอนแรกนะก็ไปเดินตลาดนัดค่ะทั่วไปแล้วก็เจอว่าอุ๊ยอันนี้มันมีดอกด้วยก็เลยซื้อกลับมาค่ะแล้วก็เริ่มสะสมมาเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะเขาแยกกันยังไงเขาเพาะกันยังไงก็เลยลองมาทำบ้างค่ะแล้วก็มันก็เยอะแบบนี้
เรียกได้ว่าเริ่มจากความชอบส่วนตัวก่อน แล้วก็ค่อยๆศึกษาไป
ใช่ ใช่
มันน่าจะมีหลายสายพันธุ์อยู่ แล้วก็แต่ละดูยังไงอะไรอย่างนี้มีวิธีแนะนำไหมคะ
อ่าส่วนใหญ่จะดูที่หนามค่ะถ้า
หนาม
ถ้าอย่างโลบิเวีย
โห ชื่อมาก็งงแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> ถ้าอย่างโลบิเวียนะคะเนี่ยอย่างสองต้นเนี้ยดอกคนละสีกันนะคะหนามเขาก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็ลักษณะต้นก็จะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะพอเดาได้ว่าเอ้ยอันนี้ประมาณสีประมาณนี้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอิชินอฟ
อ่ะ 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 อืม อื ม
ส่วนอิชินอฟอะดอกจะใหญ่กว่าโลบิเวียค่ะ
อ่า
จะเขาจะชูก้านขึ้นมาสูงกว่าแล้วก็ดอกจะใหญ่กว่า
โอ้โห ถ้ามาที่สวนแคคตัสของน้องสายป่านนี้มีสายพันธุ์ไหนอยากจะแนะนำไหมคะ ขอดูหน่อย
ได้ค่ะก็จะมีอ่าอันนี้เรียกว่าแมมขนนกขาวนะคะก็จะมีความแบบเป็นดอกเล็กๆน่ารักนะคะแล้วก็
อืม
โลบิเวียนะคะที่สวนเรามีเยอะๆหน่อยนะคะก็จะมีแบบนี้นะคะ
และวิธีการเลี้ยงหรือว่าดูแลเนี่ยค่ะ ดูแลยากไหมคะ
ก็คือรดน้ำอาทิตย์ละสองครั้งค่ะจะเว้นห่างกันประมาณ สองสาม วันรดทีอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่สภาพอากาศด้วย
ค่ะ อือหือ
แดดสำคัญมากค่ะแดดอากาศน้ำค่ะ
อืมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่แวะมาเที่ยวนะคะ หรือว่ามาพักที่บ้านไร่สายป่านนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อน้องแคคตัสเนี่ยไปเป็นของฝากได้ด้วยค่ะ แบบนี้ถ้าสมมติคุณผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจที่อยากจะมาเข้าพักที่บ้านไร่สายป่านนี้ติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะขับรถผ่านมามองเห็นป้ายเข้ามาได้เลย อย่างที่สองติดต่อมาทางเบอร์โทร
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง แปด สาม เจ็ด สาม สาม แปด
ค่ะ
หรือเพจก็จะมีเพจของลูกสาวชื่อเจ้าหนามจ๋า
ค่ะ อืม
ค่ะ
ฝากทิ้งท้ายไว้อีกสิ่งนิดนึงค่ะพี่หนึ่ง ถ้าสมมติคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาที่ชุมชน สามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ติดต่อได้ที่พี่นะคะพี่หนึ่งศูนย์หกสี่หนึ่งห้าแปดเก้าสามสี่สี่นะคะ หรือที่อบตไร่พัฒนาค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจไม่ว่าจะเป็นที่พักหรือว่าอยากจะเข้ามาเที่ยวชมชุมชนในส่วนต่างๆที่เนยได้ไปนะคะ ก็สามารถติดตามได้ช่องทางที่บอกเลย วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกท่านเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
พิเศษนะคะสำหรับแฟนๆรายการ The Destination